สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับก็มาพบกันนะครับกับผมเก่งพรพ่อโสธรนะครับผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับมาชมพระสองพระนะครับ พูดคุยกันเรื่องพระนะครับกันเช่นเคย นะครับก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนะ มาชมมาส่องกันนะครับวันนี้จะเป็นนะนี่นะครับ หลวงปู่ศุขนะครับนี่หลวงปู่ศุขเนื้อตะกั่วนะครับเนี่ยหลังยันนูนนะครับเนี่ยนะครับ นี่นะนะครับหรือบางคนก็ว่าเหลียงไอ้หลังยันใหญ่ท่านนะนะครับจะเป็นยันของหลวงปู่ศุขอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ท่านนิยมใช้นะครับผมนะ นะครับ นี่นะ นะครับ ก็เดี๋ยว ผมจะพามาชมแนวทางการเล่นหากันเช่นเคยนั่นแหละนะครับเนาะ ก็นะครับเนาะ พระรุ่นนี้นะครับเนาะพระรุ่นนี้นะครับ ก็คือนะ ลุง ลุงเขาได้มานะครับแล้วเขาก็เป็นเหมือนเลี่ยม เหมือนเลี่ยมพลาสติกเก่ามานะครับเป็นเลี่ยมเก่ามานะนะครับเนาะ แล้วเขาก็มาแกะนะครับแล้วเขามาแกะแล้วเขาเอามาให้ผมดูนะครับเนาะ เขาเอามาให้ผมดูนะครับว่าพิจารณานะนะครับ ผมดู ชอบนะครับผมก็เลย ขอเช่าเขามานะครับเนาะก็เลยได้มาทำคลิปกันวันนี้นะครับผมนะ นะครับก็เบื้องต้นนะนะครับเนาะผมดูว่าผมชอบยังไงนะครับเนาะนะครับ เราซื้อเราเช่าเราชอบเราต้องบอกได้ครับ <laughs> เหมือนกันครับผมอธิบายให้เป็นพี่ฟังเหมือนกันนะครับเนาะ นะครับก็นะครับเราเป็นเนื้อตะกั่วนะนะครับเนาะ นะครับ แล้วธรรมชาติของเนื้อตะกั่วเห็นไหมครับนี่ จะเป็นนะครับไข่ขาวนะครับเนาะนี่ไข่ขาวพอนานๆก็จะเป็นไข่เหลืองนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยนะครับถ้าใครเคยเห็นเนี่ย นะครับตะกั่วเก่าในตะกรุดจะเป็นอย่างนี้นะครับเนาะเวลาเขารวมกันนะครับเนาะเห็นไหมครับ ไข่ขาวรวมกันเนี่ยเขาจะเป็นปื้นๆนะก็คือจะไปเหลืองแล้วนะครับผมนะนี่นะครับธรรมชาติอย่างเงี้ยผมชอบนะครับเนาะ นะครับแล้วก็นะพี่ไม่ได้ดูนะนะครับเดี๋ยว นะ พระหลวงปู่ศุขนะนะครับวิธีการสร้างท่านก็คือ เทเป็นแผ่นนะนะครับเนาะเทเป็นแผ่นแล้วก็เนี่ย เขาจะมีตีนจะมีตีนข้างล่างเชื่อมกันเห็นไหมครับนะวิธีการสร้างที่ผมชอบนะเห็นไหมครับ จะมีข้างล่างที่เขาเชื่อมกันแล้วเขาก็เอา เอาของมีคมนะนะครับเนาะตัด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 ให้แยกต่อกันนะครับเนาะนะครับเขาถึงมีเห็นไหมครับจะมีแผงสองแผงสามนะครับเนาะ นะครับเพราะวิธีการสร้างนั่นเองนะพี่นะเห็นไหมครับ นะครับถ้ามีอย่างนี้นะครับ ก็ว่าใช้ก็ใช้ดูได้นะครับแต่พิมพ์ที่ตัดชิดแล้วไม่มีอย่างนี้ให้ดูก็มีนะนะครับเนาะ นะครับผมพูด ให้เข้าใจนะครับผมนะไม่ใช่ว่าพระจะอยู่อย่างนี้ต้องมีอย่างนี้ตลอดไม่ใช่นะครับเนาะ นะครับทำความเข้าใจกับมันนะครับเนาะกับทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละนะพี่นะ นี่นะ นะครับเห็นไหมครับดูนะไข่ขาวเห็นไหมครับเนี่ยธรรมชาติตะกั่วนะครับเนาะเหมือนคนนะนะครับเนาะ วัฏฏะสงสารเกิดแก่เจ็บตายถูกไหมครับ นะครับ แต่เวลาแก่เนี่ยก็จะหนังเหี่ยวนะครับเนาะ หนังเหี่ยวผมงอกถูกไหมครับเหมือนกันครับนะครับ ความเก่าของตะกั่วเขาเขามีวันณะของเขามีอายุของเขานะครับผมนะ นี่นะขอบตัดนะครับเนาะ ที่ผมบอกนะครับนี่ จะมียื่นๆแผงๆตัดมานะครับผมนะ แล้วก็นะไอ้ตรงนี้นะครับที่ที่ไขขาวเขารวมกันเนี่ยนะครับเนาะเนี่ยผมจะให้ดูครับ จะให้ดูในตะกรุดเก่านะครับผมนะเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ย จะเป็นปื้นๆอย่างเงี้ยไหมครับไขขาวเขารวมกันนะครับเห็นไหมครับนี่นะ สิ่งที่ผมเข้าใจนะครับเนาะ อันนี้เป็น ตะกรุดตะกั่วเก่านะครับยุคสองสี่นะครับผมนะเห็นไหมครับ เนี่ย เนี่ย เนาะ อันนี้เราก็บอกกล่าวกันนะครับผมนะ ก็นะคุณพี่นะครับนะ คือบอกกันตรงๆนะครับเนาะหลังยันเนี่ยนะครับเนาะ หลังยันอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มีของท่านนั่นแหละนะครับเดี๋ยวนะ นะครับเนาะ เนี่ยเห็นไหมครับ ก็มีเป็นเห็นไหมครับพิมพ์ประภามณฑลหลวงปู่ศุขเห็นไหมครับเนาะเนี่ยนะครับ ก็มีเล่นหากันนะนะครับแต่นะครับอันนี้พูดกันตรงๆนะครับแต่ บางคนก็ว่าหลังยันอย่างนี้นะครับไปออกวัดดอนตาลนะเห็นไหมครับ นี่นะ นะครับ แต่นะครับหลักใหญ่ใจความก็คือนะความหมายผมนะครับเนาะจะออกที่ไหนก็คือพระหลวงปู่ศุขนะครับแต่นะครับผมจะมาพูดว่านะครับผมดูแท้ยังไงเท่านั้นเองนะ นะครับผมบอกกล่าวไว้ก่อนนะครับเนาะเพราะบางคนก็เล่นเป็น บางคนก็เล่นเป็นเห็นไหมครับ วัดเดี๋ยวนะผมกดเข้าไปดูนะครับเนาะ เป็นออกวัดท่านนะครับวัดปากคลองนะครับพี่เดี๋ยว นี่นะ เห็นไหมครับวัดมะขามเฒ่านะครับเนาะ ออกวัดท่านนะครับเนาะบางองค์บางคนก็นะครับไปออกวัดดอนตาลนะนะครับเนาะ แต่นะครับเนาะหลักใหญ่ใจความก็ที่จะมาให้ชมกันวันนี้ก็คือผมดู ผมดูแท้ยังไงอะไรอย่างนี้นะพี่เห็นไหมครับ นี่นะหลังยันนูนนะนะครับวัดปากคลองเห็นไหมครับ นี่นะ นี่นะครับเนาะบางคนบางข้อมูลก็ว่าออกวัดปากคลองนะครับเนาะ บางข้อมูลก็ว่าวัดดอนตาลนะครับเนาะแต่ความหมายผมก็คือจะออกวัดไหนก็หลวงปู่ศุขเป็นพระหลวงปู่ศุขเหมือนกันนะครับผมนะ หลักใหญ่ใจความที่สำคัญจริงๆก็คือดูแท้ยังไงเท่านั้นเองนะ นะครับผม ก็ดูพิมพ์ไปแล้วนะคุณพี่เห็นไหมครับ เป็นหลังอย่างนี้หน้าอย่างนี้หลังอย่างนี้นะนะครับเห็นไหมครับนะ แล้วก็จะมาดูเนื้อหาเทียบกับ เทียบกับ ที่ออกวัดท่านนะครับเนาะที่เป็นในหนังสือนะครับเนาะ เราจะได้รู้ข้อมูลด้วยกันนะครับผมนะ นี่นะ นี่นะ นี่หนังสือหลวงปู่ศุขนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ เนี่ยไข่ขาวเห็นไหมครับ ไข่ขาวนะครับไข่เหลืองเห็นไหมครับเริ่มเป็นเหลืองแล้วนะครับเนาะ ธรรมชาติของตะกั่วเห็นไหมครับเนี่ยขาวเหลืองนะครับเนาะขาวเหลืองนะครับขาวเห็นไหมครับ นี่นะนะครับก็คือในหนังสือท่านนั่นเองนะพี่นะ ดูนะครับผมนะ เห็นไหมครับ นี่นะ นะครับ ขาวเหลืองขาวแล้วก็เหลืองนะครับเนาะเพราะพระ เขาสร้างเรื่อยๆครับนะครับเขาไม่ได้มีสร้างพร้อมกันนะครับเนาะ มันก็เลยมีนะครับมันก็เลยมีองค์ที่จัดแล้วไปเหลืองแล้วนะครับไปขาวไปเหลืองแล้วนะครับกับองค์ที่มีขาวอย่างเดียวนะครับเนาะ นะครับเพราะพระท่านสร้างเรื่อยๆครับตลอดอายุท่านนั่นแหละนะพี่เห็นไหมครับขาวเหลืองเห็นไหมครับ นะอันนี้ก็เหลืองเห็นไหมครับนะ ความหมายผมเห็นไหมครับอันนี้ก็ขาวนะครับเนาะเริ่มมีเหลืองบ้างนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยเห็นไหมครับขาวเหลืองนะ นะครับผมนะ นะเรา บอกกันนะครับในสิ่งที่ผมเข้าใจนะครับแล้วก็พยายามอธิบายให้พี่ๆเข้าใจเช่นเดียวกันนั่นแหละนะครับเนาะ เพราะนะครับพระหลวงพระพระหลวงปู่ศุขนะครับไม่ว่าจะในหนังสือหรือในของผมนะครับหรือว่าจะออกวัดไหนนะครับถ้าเป็นพระหลวงปู่ศุขผม ถ้าเป็นพระหลวงปู่ศุขนะครับนะ ท่านก็ใช้วิธีตะกั่วเดียวกันนั่นแหละวิธีสร้างเดียวกันนั่นแหละนะครับมันถึงมี มันจะพิมพ์อะไรก็ช่างนะครับมันถึงมีวรรณะเดียวกันนะครับตะกั่วเก่าขาวเหลืองถูกไหมครับ นะครับเหมือนคนทุกทุกคนบนโลกนะครับเนาะเกิดทุกคนบนโลกเนี่ยนะครับถ้าอยู่จนแก่นะครับมีใครบ้างครับที่ไม่เหี่ยวผมไม่งอกถูกไหมครับถึงมันจะหน้าตายังไงก็เหมือนพิมพ์พระมันจะเป็นยังไงถ้ามันเป็นอายุของมันมันถึงวาระของมันเจ็ดสิบแปดสิบก็ต้องหนังเหี่ยวผมงอกถูกไหมครับ เออ นะครับนี่แหละครับเหมือนกันนะครับนะครับผมหมายถึงก็คือหลวงปู่ศุขสร้างก็คือยุคหลวงปู่ศุขนะครับไม่ว่าจะเป็นพิมพ์อะไร ออกวัดไหนนะครับถ้าเป็นพระท่าน นะครับท่านผสมตะกั่วยังไงท่านก็ผสมอย่างนั้นแหละครับ ถูกไหมครับ ท่านผสมยังไงท่านก็ท่านสร้างตะกั่วยังไงท่านก็ผสมอย่างนั้นแหละครับนะครับแล้วก็ทำวิธีการสร้างที่ผมบอกนะตัดขอบเห็นไหมครับ มันก็วิธีเดียวกันนั่นแหละนะครับเนาะมันถึงมีวรรณะเนื้อหาใกล้ๆกันนะครับผมนะ ก็บอกกล่าวกันนะครับเนาะ เออนะครับขอนิดนึงนะครับเนาะก็ยังไม่จบนะนะครับก็มีคนถามว่าจะไปดูเม้นคนนั้นอะไรที่ว่าหลวงปู่ทวดปีหนึ่งสามนะครับพระเล่นกลนะนะครับ ก็คือผมก็เม้นตอบแล้วผมก็ทำคลิปตอบนะครับว่าว่าผมพระเล่นกลไม่ใช่พระเก๊นะนะครับเพราะผมก็เคยเจอพระเล่นกลที่ตากนะงานพระเจ้าตาก นะครับเขาก็เช่า หลวงปู่ทวดจากวัดห้วยมงคลไปจำหน่ายนั่นแหละนะครับก็พูดกัน นะครับพอพูดขึ้นมารับไม่ได้ครับพวกนี้คือน้ำเต็มแก้วนะครับเนาะหางออกนะครับ ก็คือใจมันอคติอยู่แล้วก็พิมพ์มาว่าเนี่ยนะครับเก๊นะครับ คือเถียงอะไรไม่ได้อะนะครับกูก็เอาแม่งเก๊แต่อธิบายอะไรไม่ได้สักอย่าง นะครับเนาะ <coughs> ผมก็เลยขออนุญาตนะผมบล็อกนะครับ ก็คือคุณน้ำเต็มแก้วครับคุณไม่ต้องไปดูอะไรแล้ว คุณเก่งแล้วนะครับเนาะคุณอยู่ในโลกของคุณไปเถอะนะครับเนาะ แล้วคุณไม่ขอโทษนะครับคุณไม่แหกตาดูเม้นคนอื่นนะเห็นไหมครับเม้นคนอื่นเขามีครับทำไมคุณไม่คิดว่า เฮ้ยทำไมเขาถึงเล่นวะทำไมเขาถึงเก็บวะถูกไหมครับ เอามาใช้สติพินิจพิเคราะห์นะครับ พระหลวงปู่ทวดปีหนึ่งสามนะครับเนาะมีกลุ่มเล่นหานะครับเนาะ มีกลุ่มในในเฟซเล่นหานะครับ นะครับ เอาอย่างนั้นคนหลักพันหลักหมื่นก็โง่ดิครับ แล้วชีวิตคุณผมถามชีวิตคุณอ่ะ มันดีพอที่จะไปว่าคนอื่นโง่หรือยังครับ ใช้อะไรอะครับมีบ้านมีรถมีกิจธุรกิจอะไรหรือยังอะครับ ไปบูลลี่คนอื่นโง่ เข้าใจผมไหมครับ เออนะครับ ผมนะครับผมก็ไม่ได้เก็บ เป็นหลักนะพระปีหนึ่งสามแต่ผมมาเล่าประวัติให้ฟังว่ามันมีความย้อนแย้งนะครับเนาะเพราะ นะครับโลกโซเชียลนะครับมันมีคนพื้นที่ที่เขามาเล่าอะไรให้ฟัง นะครับไอคนเล่นกลมันก็มีมานานแล้วนะครับแต่เขามาเล่าให้ฟังนะครับแต่หลักใหญ่ใจความคือ พระแท้แท้ที่พระนะครับแล้วพระเขาปีหนึ่งสามเขามีประวัติรองรับเนื้อหามันถึงจริงๆเข้าใจผมไหมครับเนื้อหามันถึงจริงๆนะครับเอ้าง่ายๆครับนะครับ ถ้าใครมาบอกผมว่าอย่างเงี้ยปีหนึ่งสามนะครับนะเอาประวัติอะไรมาผมก็ไม่เชื่อครับ เพราะเนื้อหาเขาไปไม่ถึง เข้าใจผมไหมครับ เขาน่าเล่นเพราะเนื้อหาพระเขาถึงเนี่ยหนึ่งสามนะครับเนาะบอลทองก็เหมือนหลวงปู่ทิมนั่นแหละ นะครับหนึ่งสามก็พระหลวงพ่อกล้วยนะครับเนาะเนื้อหาเห็นไหมครับ พวกพระศิพระศิวลีท่านนะครับยุคสองพันห้าร้อยถูกไหมครับ เออ นะครับพวกนั้นเขาไม่ได้โง่หรอกครับแต่เขาคิดเป็น เขารับข้อมูลแล้วเขาคิดเป็นครับ นะครับ ก็จะมา <laughs> ไม่รู้คุณไม่รู้เจ๊เจ๊ คือคือคุณรู้อย่างนี้มานะครับเนาะเออนะครับ มันเท่านี้เองนะเพื่อนพี่นะโลกมันหมุนไปทุกวันนะครับผมนะ นะครับโลกมันหมุนไปทุกวันนะโซเชียลมันมีครับนะครับแต่มันต้องยืนหลักมันต้องมีหลักบนพื้นฐานความรู้ของเรา นะครับเนาะระวังนะนะครับเขาบอกว่ากินหญ้าแล้วจะฉลาดไปนั่งกินหญ้านะครับเดี๋ยวระวังงัวจะไม่มีกินนะนะครับถ้าจะเชื่อมันตลอดอ่ะ ไอ้ที่โลกมันหมุนไปตลอด ถูกไหมครับ เออนะครับเราต้องคิดวิเคราะห์นะครับเออมันกินมันมีสารอาหารอะไรว่าทำไมถึงเราต้องคิดไปถึงอย่างนั้นครับ นะครับผมเคยมีนะผมเคยมีนะผมเลี้ยงไก่ชนนะครับนะมีป๋าท่านหนึ่งนะครับนะมีป๋าท่านหนึ่งนะครับ เขาก็ คือผมเข้าใจนะคนเลี้ยงไก่ชนนะนะครับเนาะมันก็จะสับหญ้าคือไก่มันชอบกินหญ้าถูกไหมครับ นะครับมันชอบกินหญ้าครับเพื่อที่มันจะทำให้ระบบขับถ่ายมันนะครับเป็นปกตินะครับเหมือนแมวกินหญ้าอะไรอย่างนี้นะ นะครับมันก็จะทำให้มันระบบขับถ่ายมันมันดีขี้สวยนะมีกำลังอะไรอย่างนี้นะครับก็คือท้องไส้มันไม่ปั่นป่วนนะมันก็จะมีกำลังมันจะได้มีอะไรอันนั้นคือผมเข้าใจอย่างนั้นนะครับ แต่ป๋าคนเนี้ยนะครับเขาจะเอา เขาจะเอาหญ้านะครับมาสับให้ไก่กินแบบเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะนะครับผมก็ว่าไอ้ป๋าทำไมให้กินเยอะจังอะไรเงี้ย เขาบอกเองไม่รู้อะไรเองไม่รู้อะไรซะแล้วนะครับทำไมอะป๋านะครับ เองเห็นเองเห็นวัวควายไหม ไถนาทั้งวันแข็งแรงกล้ามบึกบึนมันกินหญ้านี่แหละ คือผมก็งงอึ้งกับคำพูดแกนะครับเนาะนะครับเออ นะครับ มันไม่ใช่นะครับพี่นะ มันไม่ใช่ครับนะครับเนาะเพราะหญ้ามันมีสารอาหารที่เราใช่ไหมครับมันพลังงานก็คือจากโปรตีนนะนะนะครับที่เรารู้กันนะครับเนาะไก่มันถึงต้องมีกินเนื้อบ้างนะครับเนาะเนื้อปลาแห้งมาบดอย่างนั้นอย่างนี้ถูกไหมครับ นะครับอย่างนั้นก็ไม่ถูกนะครับแต่เราก็เล่าสู่กันฟังนะว่าเขาเออเขาก็คิดอย่างนั้นจริงๆนะครับแต่จริงๆนะข้อมูลต่างๆเราเอามาคิด วิเคราะห์นะวีนะว่ามันเหตุและผลนะนะ นะครับมันกินได้ไหมมันไม่ได้นะมันไม่มีสารอาหารอะไรมันเป็นแค่ใช่ไหมครับมันช่วยตรงนั้นตรงนี้ถูกไหมครับเออ นะครับฟัง วิเคราะห์นะครับเอามาคิดเองนะครับเนาะ นะครับ แค่นี้แหละนะวีนะโลกโซเชียลมันเป็นดาบสองคมนะไม่มีนะบางคนก็ไม่รู้หาอะไรก็ไม่รู้เขาถึงบอกไงนะครับเขาถึงทางการก็ถึงบอกไงอย่าแชร์ข้อมูลมั่วซั่วนะครับเพราะมันมีไอ้คนประเภทนี้อยู่ นะครับหลับหูหลับตาที่จะเชื่อ นะครับคุณถึงเป็นเหยื่อของ ทุกทุกทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละ คุณถึงคุณถึงเป็นสิ่งคุณถึงเป็นเหยื่อของโลกโลกของโลกโซเชียลนะครับ นะครับมีสตินะครับมีปัญญานะพี่นะ เอาง่ายๆครับนะครับเนาะในโลกเอานี้ผมขอนอกเรื่องหน่อยนะครับเนาะ เอาง่ายๆนะครับตั้งแต่เราเรียนมานะครับเนาะ ผมก็เรียนนะครับเนาะ ปวสนะครับจบปวสปณิกลางกรุงเทพนะนะครับแล้วก็ไปเรียนรามพักหนึ่งแต่เรียนรามไม่จบนะครับเนาะ นะครับก็เราเรียนระดับนั้นเราเรียนระดับแบบปตรีอะไรเราก็เคยเรียนนะครับเอาง่ายๆครับนะครับ คนที่จะมาสอนเราถูกไหมครับก็ต้องมีโปรไฟล์ครับนะครับจบด็อกเตอร์มา ชำนาญสาขานั้นสาขานี้จบปโทมาถูกไหมครับ แต่โลกโซเชียลทุกวันเนี่ยนะครับ อะไรไม่รู้นะครับ คนพวกนั้นที่ที่เราสอนเราตามความรู้เขาเหนือกว่าเราเราถึงเรียกเขาครูอาจารย์ถูกไหมครับแต่โลกโซเชียลทุกวันนี้นะครับอะไรโปรไฟล์อะไรก็ไม่มีอ้างอิงครับอาจารย์อาจารย์เนี่ยต้องเชื่ออาจารย์ คือคืออาจารย์อะไรอะครับ ถูกไหมครับ เรากราบพระนะครับท่านก็ไม่ได้มีอะไรหรอกแต่บางทีท่านเอ้ยพระรูปนี้ท่านบวชมาสี่สิบปีแล้วนะมึงห้าสิบปีแล้วนะมึงนะครับบางคนก็ว่าเฮ้ยมันอย่างนั้นอย่างนี้นะครับคุณลองไปบวชดูครับนะครับ มัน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 ยากนะนะครับที่จะหลักบวชแบบห้าสิบปีหกสิบปีนะครับพระบางรูปเห็นไหมครับอายุร้อยปี ก็เป็นที่นับถือคนไปกราบไหว้เพราะท่านบวชมานานท่านปฏิบัติมานานครับ นะครับหรือไม่พระหนุ่มบางรูปนะครับพระหนุ่มบางพระหนุ่มบางรูปนะครับเนาะ ที่ว่าบวชไม่นานแต่บางองค์มีบารมีนะครับนะสร้างวัดสร้างนั่นสร้างนี่คือมีผลงานนะครับเราก็ไปกราบไหว้ก็คือท่านมีบารมีนั่นเอง นะครับเนาะท่านมีบารมีท่านมีนั่นมีนี่นะครับเนาะ นะครับแต่ หลายๆโซเชียลนะครับเนาะอะไรก็ไม่มีนะครับ ก็จะให้ อาจารย์อาจารย์อาจารย์สถาตัวเองคือสถาปนา สถาปนาตัวเองเป็นคือเป็นอาจารย์นะนะ เขาพูดไปไม่กระดากปากนะนะครับแล้วก็ นะครับก็มีนะหลายๆคนแบบเรียกผมอาจารย์นะผมบอกตลอดนะครับแล้วก็บอกตรงนี้เลยนะผมไม่ต้องเรียกผมอาจารย์นะครับนะผมนักสะสมคนหนึ่งนะครับนะผมพอมีความรู้พอเอาตัวรอดได้ใน ในสายที่ผมเล่นนะผมก็แนะนำนะครับผมก็แนะนำประสบการณ์ที่ผมเคยเล่นหามานะครับเนาะเหมือนเราเล่นพระเช่นกันนะครับเนาะเราก็ ติดตามอาจารย์ที่เราก็ชอบดูอาจารย์ที่เขาเล่นมาหลักหลายๆปีนะสิบ ยี่สิบ สามสิบปีนะครับเนาะ นะครับ สิบ ยี่สิบ สามสิบปีนะครับแต่เล่นพระมะลิกิ๊กก๊อกก็มีนะครับเราดูสิบ ยี่สิบ สามสิบปีเขาต้องมี เขาประสบความสำเร็จเอาง่ายๆเอาง่ายๆแค่นี้ประสบความสำเร็จนะ นะครับก็อาจารย์บอยอาจารย์โทนอาจารย์พจน์อะไรอย่างเงี้ยก็คือหลักใหญ่ใจความถูกไหมครับ เราดูเขาเพราะ เป็นแนวทางนะครับว่าเออเขาเล่นมานานเขาประสบความสำเร็จนะครับคือ อย่างเงี้ยมันเพื่ออะไรมันใช้ได้จริงไอสิ่งที่เขาบอกที่เขาแนะนำนะครับเนาะ นะครับก็อาจารย์หลายๆท่านนะผมดูอาจารย์หลายๆท่านนะรวมถึงอาจารย์โอ๊ตด้วยนะผมดูทุกคนนะครับนะครับแต่ผม ผสมผสานนะครับเนาะผมก็ เอามาดูดูเอานะนะครับเนาะ อาจารย์ลักษณ์อาจารย์อะไรผมดูหมดนั่นแหละนะครับเนาะเออเขาเล่นพระมานานนะครับเขาก็ได้ให้แง่คิดแง่มุมสำหรับเรานะครับเนาะ นะครับผมอยู่ในวงการพระผมไม่นิยมหาศัตรูนะนะครับไอ้ที่ว่าไปเสลอสวดเขาในปากในช่องเขานะ ผมไม่ทำครับนะครับหาศัตรูผมไม่นิยมนะครับผมหามิตรนะครับเนาะ นะครับ ถ้าบอกตรงๆนะนะครับถ้าคุณน้ำเต็มแก้วแล้วคุณคิดว่าคุณแม่งสุดยอดแล้วไม่ไม่คิดจะรับอะไรแล้วก็ก็ <laughs> ก็เปิดช่องของคุณไปเลยครับนะครับเนาะแล้วคนที่ดูเขาจะตัดสินเองครับว่าคุณ คุณเป็นยังไงนะครับอย่าไปว่าในสิ่งที่มันมีคนเล่นหาเลย นะครับเนาะคุณดีกว่าคนที่เขาเล่นหาแล้วหรือยังครับนะคุณมั่นใจหรือยังครับว่าคุณดีกว่าเขา คุณเก่งกว่าเขาคุณสำเร็จกว่าเขาคุณ ถูกไหมครับ เนาะนะครับเนาะก็โอเคนะครับมาลงกล้องกันนะครับก็ขอหน่อยเหอะไม่นะเนาะบางทีมันโลกโซเชียลนะผมไม่อยากจะให้หลงเป็นเหยื่อนะครับ หลงเป็นเหยื่อกันเยอะแล้วครับนะครับมาบ้านติดแอร์เปิดแอร์ให้รถเปิดแอร์ให้กระเป๋านะทำธุรกิจอย่างนี้ทำได้นะคุณจะรวยแล้วเป็นไงอะครับนะ เพราะอะไรอะครับก็หลงถูกไหมครับ นะอันนี้ก็อยากจะบอกกันนะครับเนาะ หลักใหญ่ใจความครับอย่าใช้ชีวิตบนความโลภนะครับ เนี่ยหลักใหญ่ใจความนะครับเนาะสมัยก่อนเนี่ยไหมครับแก๊งตกทองถูกไหมครับ ก็ความโลภถูกไหมครับ นะครับมา กดลิงก์กดน่นกดนี่แจกเงินฟรีให้กู้เงิน โดนถูกไหมครับแล้วก็ร้านทองแม่อะไรนะที่โดนไปถูกไหมครับ แล้วก็ลงทุนดินั่นดินี่จะมีกำไรถูกไหมครับ หลักใหญ่ใจความความโลภ นะครับเนาะถ้าคุณไม่รีบนะครับคุณเอาข้อมูลมาพินิจพิเคราะห์นะครับมันจะ มันจะรู้เองนะครับว่าอะไรที่มันได้มาง่ายๆนะครับเขาไม่บอกคุณหรอก <laughs> เขารู้ไว้คนเดียวนะครับเนาะมันอยู่แล้วมันมีนะครับเนาะเออนะครับ ก็มาอีกทีนะ <laughs> หลวงปู่ศุขนะครับหลังยันนูนนะครับเนาะเนื้อตะกั่วนะครับที่ที่ บางคนก็ว่าเป็นหลังยันใหญ่นะครับเนาะนะครับเนาะ นี่นะ นะครับ ก็วันหน้านะครับเนาะเนื้อตะกั่วไหมครับจะเป็นขาวๆนะเหลืองๆนะครับผมนะนะครับเห็นไหมครับ ตาม ธรรมชาติของตะกั่วเก่านะครับผมนะแล้วก็องค์นี้วิธีการสร้างนะครับจะมีขอบนะครับเนาะเนี่ย เพราะหลวงปู่ศุขท่านเทท่านเทเป็นแผงนะครับแล้วท่านก็ค่อยๆตัดออกทีละองค์นะครับผมไหนไหมครับจะมี ขอบข้างล่างนะครับเนาะ นะครับแล้วก็ด้านหลังเป็น ยันนูนนะครับหรือยันใหญ่ท่านนะครับนั่นนี่ ดูนะครับขาวๆเหลืองๆเลยไหมครับ ความเก่านะครับผม นี่นะนี่นะครับ เนื้อหานะครับคลาสสิกดีนะครับผม เนี่ย ตะกั่วเก่าเห็นไหมครับ นี่นะครับ ตะกั่วเก่าผมบอกไปแล้วนะนะครับก็เหมือนคน คนแก่นั่นแหละนะครับเนาะนะครับ มันหนีไม่พ้นครับนะมันเป็นธรรมชาติของตะกั่วนะครับที่จะมีไข่ขาวไข่ขาวก็เป็นไข่เหลืองนะครับผมนะ นะครับก็คนแก่เราก็จะเป็นนะผมงอกหนังเหี่ยวนะนะครับดวงตาฝ้าฟางนะครับอาจจะมีฝ้าขึ้นตามผิวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันเป็นวรรณะของ คนแก่นะครับนอนเดินก็ นะกระย่องกระแย่งกระย่องเพราะข้อเคออะไรมันก็ตามกาลเวลานะครับมันเป็นธรรมชาติของคนแก่นะครับ นะครับธรรมชาติของนะครับ ตะกั่ว ก็เช่นกันนะครับเนาะตะกั่วผงลักนะครับมันเป็นธรรมชาติของเขานะครับ แล้วก็โลหะเก่านะครับเนาะคุณคุณคุณจำนะครับคุณจำวรรณะมันให้ออกนะครับเนาะ นะครับแล้วคุณตีโจทย์ให้แตกนะเนาะการเล่นพระนะครับว่านะครับเนาะพระยุคนั้นนะครับเนาะ หลวงปู่ศุขท่านอยู่ยุคนี้ท่านสร้างยุคนี้ มันก็เหมือนกันนั่นแหละนะครับเนาะจะเป็นออกวัดไหนอะไรยังไงมันก็เนื้อหาเดียวกัน นะครับเขาถึงไงครับเนาะพระนะครับบางคนเขาถึงแบบเห็นไหมครับ พระหลวงพ่อเงินของเฮียเสียวัดหนังนะครับนะที่เป็นองค์ลงรักนะนะครับลองไปไล่ดูนะครับ เขาถึงดูรักอย่างเดียวเขาถึงซื้อได้เลยถูกไหมครับเพราะรักมันเป็น วัสดุที่อยู่ในยุคนั้นครับ นะครับเพราะรักมันเป็นว่าของนำเข้าจากจีนนะครับเนาะของนำเข้าจากจีนครับแล้วมันเลิกนำเข้าไปนะครับเนาะแล้วก็วันนะรักเก่ามันจะมีวันนะของมันนะครับเนาะ เขาถึงเห็นไหมครับเขาถึงกล้าเช่ากล้าบูชาเพราะเช่นนั้นแหละนะครับเพราะ มันมีธรรมชาติที่บ่งบอกความเก่าเขาเรียกว่าถึงยุคแล้วกันนะครับเขาเรียกว่าถึงยุคนะครับ มันจะบอกได้ว่านะครับเนาะ พระอะไรก็ช่างครับดูให้ถึงยุคเกจิผู้สร้างนะครับหลวงพ่อเงินองค์นั้นถูกไหมครับรักมันปิดมันดูอะไรไม่ได้ทำไมเขาถึงเช่าได้ล่ะ ถูกไหมครับเพราะมันเก่าถึงยุคหลวงพ่อเงินไงครับ นี่แหละหลักใหญ่ใจความนะครับเนาะบางคนมานั่งดูชี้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 จุดจุดผมท้ายเลยนะครับเนาะ สมเด็จพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับเนาะลองไปดูครับนะครับมีใครชี้เหมือนกันบ้างอะ ถูกไหมครับ เพราะมันเป็นพระทำมือนะครับแล้วบล็อก มีใครเคยเห็นบล็อกมั่งอะครับมานั่งชี้ชี้ถูกไหมครับ หลักใหญ่ใจความก็คือเนื้อหานั่นแหละ นะพี่ๆนะหลักใหญ่ใจความนะครับลองไปไล่ดูนะ นะครับผมก็บอกในสิ่งที่มันดูได้นะมันหาข้อมูลดูได้แล้วคุณจะจับได้ว่ามันคือ อะไร นะครับที่มันสำคัญจริงๆในการเล่นพระในการดูพระนะ เพื่อนพี่ๆนะครับเนาะ ก็โอเคนะนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณเพื่อนพี่เช่นเคยนั่นแหละนะครับที่แวะเข้ามารับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันเสมอมานะครับแล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่นะครับเนาะนะครับ ขอแบบเอาน้ำไม่เต็มแก้วนะนะครับเนาะเอาข้อมูลผมไปนะครับไม่ต้องเชื่อเอาไป เอาไปคิดวิเคราะห์เอาไปลองทำนะครับผมนะนะครับถ้าพอจะได้ความรู้อย่างเงี้ยนะครับก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องให้ผมกันด้วยละกันนะครับนะขอบคุณครับ สวัสดีครับ